ขึ้นใหม่ พี่โซดาด้วยจ้า โอ้ย เมื่อกี้เปิดเพลงลืมลงใหม่ ขึ้นใหม่ คิดว่าช่องพี่โซดา <laughs> อยากหัว โอ้ย สองใจเลยเหรอ ป๊าด มีคนดูตั้งสี่คนพู้น เมื่อเช้ามันไม่สวยอะ เพราะว่าจะไลฟ์ตอนเช้า มัน ฝนมันตก มันอึมครึมอึมครึม เราก็เลยไม่ไลฟ์ ไอ้ยา ไปเก็บเห็ดแล้วจ้า ยังไม่ได้ไปเก็บจ้าพี่ เห็ดยังไม่ออกจ้ะฟินแลนด์ แต่สวีเดนออกแล้วนะ ฟินแลนด์ยังไม่ออกเลยจ้า รอสักแป๊บหนึ่ง เห็นเพื่อนโทรมาบอกว่าเห็ดออกแล้ว อ้อเข้าไปดูในป่ามันไม่มีอะ ตอนนี้ทำงานอยู่จ้ะ เดี๋ยวรอให้มันออกจริงๆ อะ ไปเก็บแล้วมันได้เยอะๆ แล้วมาขายอะ ตอนนี้มัน ถ้ามันน้อยอยู่ มันเป็นกระดุมอยู่ มันก็ไปไม่คุ้ม มีรถตัดหญ้าข้างหน้า เมฆเยอะใช่เมฆสวยวันนี้ อยากเก็บเห็ดเต็มทีแล้วไปในสวนก็ไม่มีสักดอกเลยจ้ะ หาเห็ดเอโมเรียลมันเคยออกมันก็ไม่มีออกสักดอกเลยเดินหาจนมา ฝนมันก็ดีแดดก็ดี อากาศก็ร้อนแต่เห็ดมันยังไม่ออก เห็ดในสวนหนูก็ จะเป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่มุกหลายหลาย ไม่กล้ากินดอก ออกแบบ เป็นดงล่ะเป็นแบบ ที่แรกมันไม่มีหนังสือบอกเนาะเป็นภาษาฟินแลนด์มันไม่มีที่นี่ก็ คิดว่าเฮ็ดพิษกลัวกลัวเกินมันหลายโพดหลายแบบว่าอุ้ยอย่างงามเลยแหละ คนที่เขากล้ากินเขาก็กินไง ที่นี่ อุ้ย เฮ็ดอันไหนที่มันเฟดอ่ะหนูไม่เก็บหรอกจ้ะหนูกลัว ขับรถเป็นด้วย มันต้องเป็นจ้าเพราะว่ามันเป็นไฟบังคับ มาทำงานจ้ะมันต้อง อยู่กับเมืองนอกจ้ะมันต้องช่วยเหลือตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็จะรอแต่เขามันก็ไม่ได้จ้ะ แล้วจากที่ทำงานหนูมาบ้านมันไม่มีรถเมล์ผ่านจ้ะ มันก็เลยแบบว่า หัดเอา <chuckles> ขับบ้านเองไม่เป็นนะพี่ขับรถ ขับรถออโต้ก็ไม่เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเหยียบ เบรกไม่เป็น <laughs> ส่วนมากจะเหยียบแต่คลัตช์เอา ทีนี้พอไปขับออโต้อะ เหยียบเบรกหัวชะมำ <chuckles> เมืองนอกมันไม่มีรถจ้ะเมืองนอกมันรถมันน้อย เราสามารถหัดขับได้เลย บ้านเรานี่อุ้ยกลัวใจคนจ้ะกลัวใจคน ใจคนยิ่งกว่า ไปก่อนรถอีก บ้านเขาเป็นระเบียบแล้วมันแบบว่าเขาใจเย็นจ้ะเขาไม่ใจร้อนกันเขาขับรถแบบชิลๆสบายๆ หนูก็รอเห็ดหนูชอบเก็บเห็ดผึ้ง ชอบมากๆเลยเห็ดผึ้งเนี่ยชอบ เห็ดมันปูนมันเก็บหลายแล้วมันก็แบบว่า เนาะ <chuckles> คนเคยเห็นเยอะๆแล้วมันแบบกรี๊ดถามว่ากรี๊ดไหมมัน กรี๊ดไม่เป็นอะกรี๊ดแล้วเหมือนโหวกเหวกโวยวายอะมันไม่ใช่มันไม่จริตแบบเขาอะ มันไม่ได้แบบว้ายอะไรประมาณนี้ ตอนที่มัน ยังไม่ได้เก็บอะคิด จะกรี๊ดกร๊าดนั่นน่ะมันทำได้อยู่แบบว่าพอเวลาเห็นจริงๆโอ้ อย่างงั้นอย่างงี้น่ะมันก็เลยแบบว่า มีคนคอมเมนต์มาหนูหลายคนอยู่ว่า จะตะโกนทำไม <chuckles> คลิปก็ไม่ปังเหมือนเขาดอกจ้ะแต่ว่าก็ ไปเรื่อยๆเนาะมันเป็นอาชีพการเก็บเห็ดอยู่แล้วจ้ะหนูแค่หยิบมือถือมาถ่ายให้ดูเฉยๆ ไม่ได้แบบไปทำคอนเทนต์บางคนเขาไปหาเห็ด เก็บแค่กินแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆแต่หนูอะเก็บไปเป็นอาชีพขายเป็นอาชีพ หนูอะไปตั้งแต่7 โมงเช้า6 โมงเช้าก็ออกจากห้องแล้วจ้ะ7 โมงเช้า เมื่อก่อนต้องไปส่งเห็ดอะมันก็ต้องรีบใช่ไหมแต่ตอนนี้คือไม่รีบจ้ะ6 โมงก็กลับ เมื่อก่อน4 โมงเย็นก็กลับแต่นี่ก็คือกลับตอนไหนก็ได้เราไม่ได้รีบ มาถึงบ้านมันก็มาปัดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ตู้เอาไว้มีออเดอร์มาก็ส่งขายจ้ะทำงานอะไรจะไปดู ดูมาหลายปีแล้วหนูทำงาน ป่าไม้จ้ะตอนนี้ ทำงานป่าไม้ อาชีพหลักหนูเก็บเห็ดขาย <chuckles> เก็บผลไม้ขาย ทำงานป่าไม้จ้ะก็ ทาบกิ่งต้นสน ถอนหญ้าตอนนี้ก็ติดบาร์โค้ดจ้ะแล้วก็ถอนหญ้า พอหลังจาก เลิกทำงานแล้วหนูก็ เก็บผลไม้ แต่ผลไม้มันหาที่ขายยากนะจ๊ะพี่มัน คนที่เขาอยากมาเก็บก็อยากมาอยากมาหนูอยู่นี่กับหนูหายากหาลำบากเจน บางคน เนี่ย คนกับพัทยาเนี่ย เขามาเขาบอกว่ามีสวนให้เก็บมีผลไม้ในสวนไม่ได้ออกไปเก็บข้างนอกดอก หนูว่าโอ้โดนหลอกแท้ๆ ผลไม้สวนมันไม่ค่อยมีหลายเหมือนทางอื่นดอกฟินแลนด์ มันน้อย ฝนตกแล้ว ทางนี้ฟ้าโปร่งร้อนกิน ร้อนแบบหายใจไม่ออกหนหวยอะจะเป็นลม เห็ดไข่ก็เนี่ยอร่อยกันเด้อพี่อร่อยอร่อยมันหอม มันหอมอะ เวลาหนูเขียนเห็ดไข่เขาก็ว่าเห็ดหน้าแหล่คนเห็น <chuckles> เห็ดหน้าแหล่กับเห็ดไข่ มัน ถามว่ามันเห็ดอะไรกันแน่หนูก็บอกว่าหนูก็เลยหัวเราะ เออจะว่าเห็ดอะไรดีเนาะ อยู่บ้านบ่เอื้อยฝนตกสงสัยอยู่บ้านแกฝนตกเห็ดหนูชอบกินเห็ด ถ้าเป็นภาษาฟินแลนด์เรียกเกนาเซียนี่ ก็จะเป็นเห็ดไอ้นี่ เห็ดปวกฝรั่งที่เขาตั้งชื่อให้มันเหมือน ภาษาไทยนั่นน่ะเห็ดปวกฝรั่งเนาะ มันก็ อร่อยนะพี่ มันเหมือนเห็ดฟาง ต้มยำอร่อยมากแล้วก็ ทำซุป อ้อยมันอ้อยอะคนอีสานเนาะเขาก็ ทำอาหารเก่งด้วยแล้วหนูอะทำอาหารไม่เป็นอ้อยก็ทำซุปอะไรไม่รู้อะทำไม่เป็นหรอกแต่มันอร่อย แล้วหนูก็เอามาต้มยำอร่อยมากแล้วก็มาป่น อร่อยเกนไอเห็ดปวกฝรั่ง ออกเยอะมากแต่ถ่ายคลิปไม่ทันไอ้อ้อยจ้ะออกมันไม่ได้ออกเป็น มือมันเร็วอะอ้อยมันมือมันไวแล้วถ่ายคลิปไม่ทันเขาอะไม่ทันมืออะ มันไม่เหมือนเฮ็ดก็ไม่ทันมือมัน <chuckles> คนถ่ายก็หัวเราะตามมือไม่ทัน ตกอยู่ในเมืองพูน ตกเมือง ตกอยู่เมืองนอกพูนเนี่ย เฮ็ดผึ้งอะ ดูเมฆ ก้อนใหญ่ เมฆกันไหน สั่ง ร้านเอาไอ้นี่มาปีนี้ลืมซื้อน้ำยางมา ร้านจะเอาไอ้น้ำใบยะนางจะเป็นผงมา ว่าปีไหนจักปีนี่แหละว่าจะนะว่าจะ ตากแดดเอาใบยะนางตากแดด แล้วก็ เองก็มา ไอ้นั่นเนาะ มาบดเอาเนาะ มัน ให้มันละเอียดเป็นผงอะ แล้วมันจะอร่อยเหมือนย่านางไหม หน้ามันก็ ดำๆอยู่เว้ยเนาะ ไม่คือดอก เหมือนมันจะตกอยู่ ตกมาเถอะเลิกงานแล้วพี่เอ้ย ร้อนเกิน ดูไอโฟนหรือยังพี่โซดา บ้านพี่โซดาก็อยู่ไกลอยู่นะ 30 กิโลนะ พูดถึงน่าส่งไปรษณีย์ไปดีกว่า เสียเวลาอ้อย 30 กิโลเลย หนูก็คิดว่าอยู่อำเภอเมือง ที่ว่าอยู่ในตัวเมืองเลย หนูก็คิดว่าอยู่ในตัวเมือง อยู่ในตัวเมืองก็หมายความว่า สัก 2-3 กิโล อยู่ไกลเมือง อันนี้เตะอำเภอเมือง อำเภอเมืองห่างกัน 26 กิโล ป๊าด เพิ่งดู ส่งไปรษณีย์ดีกว่า ตอนนี้ชีวิตขาดแฟนไม่ได้เลย อ้อมีแฟนด้วยนะ ชีวิตขาดเธอไม่ได้ แฟน for แฟน ก็บอกแล้วว่าไกล ถ้าถามไกลเท่าไหร่เจ้าของยังไม่รู้เลยบ้านเจ้าของอยู่อำเภอเมืองเท่าไหร่ ยังไม่รู้ระยะทางเลย มีมือถือน่ะ มันเล่นได้หลายอย่างเด้อแม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่ก็กดดูแผนที่ แล้วกดดูอุดรที่อยู่กับ มันก็จะบอกเดระยะทางกี่กิโล จากบ้านไปอุดรกี่กิโล ใช้เวลากี่ชั่วโมง มันบอกเดมือถือนั่นน่ะ แต่คิดว่าคนในเมืองเนาะคนอยู่ไกลเมืองอยู่ในเมืองคิดว่าห่างจากเมืองอยู่ชานเมืองนอกเมือง2 กิโลเนี่ยนะประมาณนี้แหละ มีมือถือน่ะไม่ใช่สักแต่ว่าเอาไว้โทรเข้าโทรออกเด้อ ไม่ได้ว่าให้ดูแต่ไลฟ์สดขายของเด้อมือถือน่ะมีมือถืออะหัดเล่นมั่ง กดนู่นกดนี่เดี๋ยวก็เป็นเองดอก มีมือถือเอาไว้ซื่อๆนั่นแหละ โทรออกโทรเข้าได้ก็บุญแล้วจะบอกงี้แหละ ว่าจะซื้อแฟนใหม่อยู่แต่ว่า จะซื้อเป็นพัดลมหรือว่าจะซื้อเป็น จะเป็นแบบมันมีตามคอนี่ลงมามันมีแบบใหม่ ซื้อให้มิก้า200มันก็ถามว่าใช้ดีไหมมิก้าบอกว่าก็ดีอยู่นะ ว่าจะเอาพัดลมน้อยหรือว่าจะเอาอันนี้ดี เดี๋ยวนะกำลังมองทางยังไม่ได้อ่าน ไอคิดว่าอยู่อำเภอเมืองไอคิดว่าเอออยู่อันห่างจากนอกเมือง2 กิโลนะบูหล่อมัน ตั้งไกล สายช็อป ดูแต่ไลฟ์สดน่ะพี่ยัด อู้เปิดสนั่นหวั่นเมือง นางเอฟด้วยนะ บอกแล้วว่าไกลก็บ่เชื่อ เอ้า จะถามว่ากี่กิโลก็ไม่บอก ไม่รู้ ไกลก็บอกว่าไกล กุมภาวานู้นคนในเมือง เงิดหลายคนในเมือง เคยดูคลิปหนึ่งที่แกไปอ่างน้ำกับหลาน ไปเข้าบ้านก่อนร้อน บ๊ายบาย